เป็นเงินที่ให้จากการส่งออกสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยและสินค้านั้นไม่ต้องห้ามการส่งออกเช่นสินค้าที่ทำจากไม้สักไม้ชิงชันไม้มะเกลือไม่ได้สินค้าที่ทำจากเขต free zone ไม่ได้นะครับสินค้าที่ใช้สิทธิ์ BOI ใช้สิทธิ์19 ทวิใช้สิทธิ์ free zone ไม่ได้นะครับแต่ถ้าสินค้านั้นท่านไม่ได้ใช้สิทธิประโยชน์ใดๆนะครับท่านสามารถที่จะขอเงินชดเชยได้ โดยที่เวลาส่งออกก็ชิปปิ้งติ๊กว่าขอเงินชดเชยนะครับและเงินชดเชยนี้นั้นให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสินค้าส่งออกเหตุที่เรียกมุมเงินเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เอกสารใบเนี่ยเป็นมุมทั้งสีเป็นสีน้ำเงินก็เลยเรียกมุมน้ำเงินนะครับนะก็เลยเรียกใบขนมุมเงินนะครับไม่ใช่ใบขนบัวขาวหรือว่า ปากงปากเกียวไม่ใช่นะครับคนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยส่วนมากไม่ค่อยรู้ นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากบอกนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลต้องจ่ายเงินออกมาไงกรมศุลกากรก็อาจจะไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เท่าไหร่ดังนั้นผมยืนยันนะครับสินค้าทุกอย่างที่ผลิตในประเทศไทย นะครับและเมื่อส่งออกสามารถรับเงินชดเชยจากกรมศุลกากรได้เราเรียกว่าใบขนมุมน้ำเงินและคือเงินชดเชย สินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักรนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวระหว่างทานข้าวเดี๋ยวคุยกันได้นะครับสำหรับท่านที่อยากส่งออกนะครับซื้อจากใครมาในประเทศไทยก็ได้ ซื้อจากโรงงานมาได้และส่งออกในนามเราเองถามในนามบุคคลได้ไหมได้ นะครับในนามบุคคลก็ได้แต่อาจจะค่อนข้างยุ่งยากถ้าส่งออกในนามของบริษัทแล้วมันจะง่ายกว่านะครับแล้วต้องมีหลักฐานการโอนเงินจากต่างประเทศครับเช่นมี credit note จากธนาคารให้เราว่ามีการขายสินค้าเข้ามาจริงนะครับเรามีการส่งออกไปจริงมีการโอนเงินเข้ามาจริงเงินส่วนนี้เขาเรียกว่าเงินชดเชยสินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักรเป็นเงินที่ศุลกากรจ่ายให้แต่ไม่ได้ให้เป็นเงินสดให้เป็นบัตรภาษี บัตรภาษีที่เป็นอายุการเก็บ3 ปีนะครับแล้วสามารถไปชำระค่าภาษีอากรที่ชำระเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ชำระเป็นภาษีสรรพสามิตก็ได้ชำระอากรนำเข้าก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีมานานแล้วตั้งปี 2524 สมัยป๋าเปรมแต่ส่วนมากผู้ส่งออกไม่ค่อยรู้ อันนี้เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวทานข้าวกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าต้องทำกันยังไงนะครับเนื่องจากเวลาหมดแล้วนะครับในนามของ OSEC นะครับต้องขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านในวันนี้นะครับต้องขออภัยอย่างยิ่งครับท่านเตรียมข้อมูลไปเยอะมีเวลาพูดเพียงแค่15 นาทีนั่นเองนะครับท่านที่ตกลงกันว่าชั่วโมงนะเนื่องจากวันนี้เราเปิดช้าไงนะเวลาบีบไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นในโอกาสนี้ขอให้ปรบมือขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าเข้ามาแล้วเนี่ยใครที่ตอบได้ว่าสินค้า4อย่าง คนแรกนะที่ตอบได้คนแรกนะถ้าตอบถูกสินค้า4อย่างที่เมื่อนำเข้าจากอาเซียนแล้วเนี่ย ยังคงต้องชำระอากรนำเข้าที่ประเทศไทย 5% ถ้าท่านอยากรู้ถามเข้าไปใน Google ครับมันจะบอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแจกกันตอนบ่ายนี้โอเคทานข้าวกันนะครับจะขอเวลาสักเที่ยงบ่ายโมงครึ่งเข้าไปในห้องนี้นะครับในวันนี้ในบ่ายนี้จะเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับการกรอกแบบฟอร์มนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีสกายและเราก็จะผมก็จะเสริมในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างกฎเล็กเกล็ดน้อยของการส่งออกนะครับเชิญทานข้าวเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์สายันด้วยนะคะ มีปัญหาส่งออกบอกสายันค่ะ มีปัญหาโลจิสติกคลิกสายัน <laughs> สโลแกนของอาจารย์เองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะทุกคนมีคูปองอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีคูปองอาหารติดต่อได้กับเจ้าหน้าที่ทางด้านหน้าค่ะ ห้องอาหารของเราคือห้องอาหารไข่มุกค่ะ เดินออกจากประตู1แล้วก็อีก1ประตูนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ พบกันภายในห้องนี้อีกครั้งช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง เชิญค่ะ